วันนี้แม่มาทำกับข้าวให้ฟางไปกินที่โรงเรียนตอนเที่ยง เมนูวันนี้ก็คือผัดกะเพรากุ้ง และก็ไข่เจียวกุ้งค่ะ ตอนแรกเนี่ยแม่ก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทอดไข่เจียวลงไปเลย ดูสิคะไข่เจียวสีเหลืองน่ากินมาก ช่วงนี้เด็กฟังก็จะไม่ค่อยได้มาลงคลิปนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ มีงานแล้วก็มีการบ้านเยอะมาก ทุกอย่างในโรงเรียนมัธยมนะตอนนี้ปรับตัวทันหมดแล้วนะคะ แต่เหลืออยู่แค่อย่างเดียวก็คือเรื่องการบ้านนี่แหละค่ะ ที่เยอะมาก และประจวบช่วงนี้ฟางต้องเลิก 4:30 ทำให้ไม่มีเวลามาอัดคลิปให้ทุกคนดูเลยค่ะ กลับมาบ้านก็ 5 โมงพอดีแล้ว มากลับมาเรื่องของเราต่อ หลังจากที่แม่ทอดไข่เจียวเสร็จเนี่ย แม่ก็มาตั้งกระทะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ใส่พริกและกระเทียมลง แล้วก็ใส่น้องกุ้งของเราลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ลงไปนะคะ และหลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราค่ะ เมื่อเตรียมกับข้าวทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยแม่ก็มาเอาใส่กรุบเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแม่เรียงจานสวยน่ากินมากเลยค่ะ ฟางก็มานั่งกินที่โรงเรียนนะคะ อร่อย